อ่ะส่งน้องแล้วออกค่ะออกเลยค่ะพักโอเคมาออกเลยค่ะ ครบยังคะออกค่ะอีก3คนออกค่ะออกค่ะ2 4 6 2 4 6 8อีก2คนค่ะอีก2คน มาค่ะไหนคะมีไหม บินไปเสร็จ500ค่ะมาค่ะ แต่บอลยาเดินตัวหางนะ มีไหมคะ500นับ1 2 3อ่ะบินไปเสร็จใครมีบินไปเสร็จ2ใบมาค่ะอย่าโกยกมืออย่างเดียว ใครคะเอาน้องคนไหนมาเตะคะ เตะแล้วออกมาแล้วมีไหมคะ อ่ะตอนนี้ออกค่ะ ออกค่ะถอยเลยค่ะ ถอยได้เลยออกค่ะออกลูกออกค่ะออกนะคะออกค่ะ อย่าเดินตัวอย่ายืนตัวแข็งนะลูกนะออกค่ะออก น้องๆค่ะ10คนได้ครบแล้วทุกคนอย่านะอย่านะอย่านะ ทุกคนค่ะเตะบอลทุกคนฟังไหมคะ10คนนี้ฟังพี่ใส่ใจคุณใครเตะบอลเข้าโก จะได้ถ่ายรูปชนะได้ถ่ายรูปกับพี่ทีเล็กได้ของรางวัลด้วยแต่ถ้าไม่ชนะเดี๋ยวมาถ่ายรูปรวมนะคะอ่ะพร้อมแล้วพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับพร้อมนะนับ1 2 3พี่ไดมอนด์ช่วยน้องด้วยนะเตะบอลเตะบอลไปหานู่นนะพี่ไดมอนด์เพราะพี่ทีเล็กชอบแกล้งโอเคไหมโอเคพร้อมนะครับพร้อมแล้ว1 2 3เตะเลยลูก โอ ยมหาพี่มายมอ่ะคนที่สองพี่ทีเล็กแกล้งน้อง พร้อมไหมครับพร้อมนะพร้อมครับนับ1 ถึง 3นู่นนะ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 1 2 3เตะ แต่ไม่เป็นไรไปหาพี่มายมค่ะอย่าแตะตัวพี่ทีเล็กนะลูกนะไปหาพี่มายมค่ะนี่ค่ะมาเอลซ่าของเรา พี่ทีเล็กอย่าแกล้งเอลซ่าน้อยนะเอา มาแตะกับพี่มาแตะกับพี่มาเดี๋ยวเราช่วยกันโอเคปะมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราช่วยกันเดี๋ยวเราช่วยกัน มาเดี๋ยวเตะให้น้องอ่ะเตะให้น้องเดี๋ยวเตะให้น้องนะโอเคนะ มา1 2 3เย้ เอลซ่าไม่ดีใจเหรอลูกอ่ะเอลซ่าชนะไปอยู่ด้านนู้นอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวไปถ่ายรูปเดี๋ยวไปถ่ายรูป มาคนสวย พี่ทีเล็กเราไม่กลัวพี่ทีเล็กหรอกเนาะน้องเตะให้เข้าเดี๋ยวเลยไป1 2 3ว้าเอาไม่เป็นไรไปยืนด้านโน้น มาสโนไวท์สโนไวท์เราจะบอกว่าเตะไปหาพี่ไดมอนด์นะโอเคปะ โอเคนะเรามาซื้อกัน2คนโอเคไหม โอเคมา เดี๋ยวก่อนไดมอนด์กับทีเล็กเคลียร์กันก่อนนะ